สวัสดีค่ะ อาจารย์นภาศิษย์โหรฟันธง วันนี้ได้รับเกียรติให้มาพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ มีนาคม เรื่องราวของท่านในมุมการเงินการงานความรักจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ มารับฟังรับชมกันได้เลยนะคะ การเงินในช่วงนี้นะคะ สัปดาห์นี้เลยบอกว่าท่านขยันหาเงินเป็นพิเศษนะคะ มีรายได้จากหลายช่องทางนะ และบุตรหลานยังนำโชคมาให้ด้วย แต่ควรจัดการเงินให้ลงตัวนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยง ควรศึกษาให้รอบคอบก่อนที่จะลงทุน ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ มีงานและโอกาสดีๆเข้ามาให้ท่านมากมาย แต่ก็เป็นภาระหนักอกหนักใจอย่างยิ่งนะคะ ควรปรึกษาหาคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จะเป็นผลดีกับท่าน สามารถสร้างผลงานให้มีชื่อเสียงและได้รับความยอมรับในที่สุดเลยนะคะ อาจารย์ก็ขอแนะนำให้ท่านบูชาองค์อนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐีนะคะ และทาสีผึ้ง ฟันธงพระแม่ลักษมีนะคะ สมบัติพระจักรพรรดิเพื่อเสริมทั้งโชคลาภและการงานให้เจริญรุ่งเรืองขึ้น ไปเจรจาหรือไปติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไหน ท่านก็จะประสบความสำเร็จและเงินทองไหลมาเทมาอย่างที่อาจารย์กล่าวมาในจังหวะแรกเลยนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ คนมีคู่ช่วงนี้ก็โชคดีอีกเช่นกันนะคะ คู่มาสนับสนุนในเรื่องการเงินนะคะ ขอเพียงให้ท่านนะ งดมีปากเสียงนะ ทำตัวน่ารักน่ารักสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวได้เงินดังที่อาจารย์บอกแน่นอน ส่วนคนโสดนะคะ จะมีคนดีมีความรู้มาสานสัมพันธ์ ในจังหวะเวลานี้ แต่ก็ขอให้ท่านนะคะ พิจารณาดูให้ดี จังหวะนี้ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี ในเรื่องสุขภาพนะคะ สุดท้ายเนี่ยอาจารย์บอกว่าดาวเสาร์เนี่ยมาอยู่ณเวลาเนี้ยนะคะ มาโคจรใกล้ๆกับตำแหน่งของดาว อาจจะมีอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับกระดูกหรือเส้นเอ็นนะคะ ในระหว่างการเดินทางหรือการไปทำงาน ขอให้ท่านระวังเอาไว้สักนิดนึง มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเสียหายนะคะ เตือนกันไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องเกิดอุบัติเหตุ ให้เป็นอันตรายต้องไปพบคุณหมอหรือไปรักษาตัวให้ยุ่งยาก สุดท้ายนะคะ อาจารย์ก็ขอฝากทีมงานโหราสิทธิ์ฟันธงนะคะ ให้ท่านติดตามในหลายๆช่องทางเลย มีนักพยากรณ์ที่มีความรู้มีความสามารถ ให้ท่านได้วางแผนการเงินการงานความรักโชคลาภสุขภาพ หลายมุมเลยและก็ในทุกวันเลยนะคะ ท่านจะได้รู้ว่าต้องทำอย่างไรบ้าง และไม่ควรจะทำอย่างไรบ้าง ในสุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันในโอกาสถัดไป สวัสดีนะคะ